คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ใครบางคนที่ยึดมั่นในอัตตาตัวเอง อยากเดินเข้ามาในชีวิตของคุณแบบ คุณคูลเท่ๆแล้วล่ะ <laughs> เอามาดูเป็นยังไงบ้าง อยากเดินเข้ามาในชีวิตคุณแบบคุณคูลเท่ๆค่ะ นะคะ เดินมาสวยๆหล่อๆนะคะ แล้วเหมือนอยากจะเตรียมอะไรสักอย่าง มอบให้คุณ หรือถ้าเขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกแสดงความรัก เหมือนแบบมีฟีลที่แบบว่าอยากจะมอบ แต่ในการจะมอบนี่ต้องมีมาดมีฟอร์มนะคะ มีความคูลมีความเท่เก๊กสวยเก๊กหล่ออะไรไปนะคะ แต่อยากจะมอบอะไรให้แล้ว เพราะว่า เขานะคะอาจจะเป็นคนที่เคยได้รับจากคุณมาก่อนอย่างมากมายนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นเนาะอาจจะเป็นคนที่มีความแบบยึดมั่นในอัตตาของตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ มากๆบางครั้งก็แบบมีด้านที่แบบ ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ สมมุติถ้าผิด ก็จะไม่ค่อยยอมรับผิด แต่ถามว่ารู้ตัวไหม รู้นะคะ หรือถ้าเขาอาจจะทำให้คุณแบบ สะเทือน หรือ เสียใจ เจ้าตัวก็อาจจะแบบไม่ได้แบบ ยอมรับแบบตรงๆนะคะ แต่รู้ตัวว่าต้นเหตุมาจากตัวเอง ซึ่งควรจะต้องแก้ไขในความสัมพันธ์ แต่จะเข้ามาแบบ ทื่อๆ ไม่มีมาตรอะไรก็แบบอาจจะเป็นการที่แบบว่ายอมรับว่าตัวเองผิดเอง อะไรอย่างเงี้ย มีด้านดื้อดึงนิดนึงอะค่ะ แต่ อยากจะมามอบอะไรสักอย่างหรือเดินมาแบบเนียนๆนะคะ เข้ามาหาคุณนะคะ ในความเนียนตรงเนี้ยนะคะ เท่ๆคุณๆของเขาหรือเธอคนเนี้ย อาจจะอยากเตรียมอะไรพิเศษพิเศษให้กับคุณ เหมือนที่เขาหรือเธอคนนั้น เคยได้รับความพิเศษจากคุณ เขาอาจจะไม่ค่อยได้ทำด้วย เพราะ น่าจะมีช่วงของการเว้นระยะกันเกิดขึ้น บางคนก็เว้นวรรคในความสัมพันธ์ ต่างคนไปอยู่อย่างสงบสงบในพื้นที่ของตัวเอง และพอได้อยู่กับพื้นที่ตัวเอง มันอาจจะมีความคิดถึง ทำงาน หรือการได้ตระหนักรู้อะไรสักอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เช่น คุณอาจจะแบบปล่อย นะคะก็เขามีอัตตาตัวตนมีความยึดมั่นถือมั่น มีความคิดของเขาบางทีก็ไม่ค่อยจะแบบฟังคนอื่นหรือบางครั้งก็เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเหมือนกันจนบางทีคุณอาจจะเหนื่อยเหมือนกันนะคุณก็เลยแบบมาอยู่ของกับคุณมาอยู่ในพื้นที่ของคุณแบบสงบสงบแล้วก็ปล่อยให้เขาไปทำอะไรก็ทำทีนี้ พอเขารู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่ใกล้ๆความสงบมันบังเกิดสงบเกินไป <laughs> สำหรับเขาเขาเลยแบบอาจจะเริ่มแบบตระหนักรู้หรือคิดได้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องของคุณหรือความคิดถึงหรือความรู้สึกที่มีให้กับคุณอะมันทำงานอย่างชัดเจนมากขึ้นเมื่อได้มีการ เว้นระยะ และได้อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง นะคะ ถึงแม้จะอยู่ห่างกัน ในระยะทางหรือความรู้สึกอยู่สงบสงบแต่ว่า เขาก็เชื่อนะว่า เราสองมีอะไรที่ผูกพันมันคงแบบ ตัดไม่ขาดกันง่ายๆมันเหมือนมันมีสายใหญ่ อะไรบางๆสายใยที่แสนพิเศษที่ยังโยงใยคุณกับเขาอยู่เนาะ ถึงแม้ว่า จะมีการที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง นะคะปกป้องตัวเอง กันเป็นอย่างดีคุณอาจจะปกป้องตัวเองตอนนี้ อาจจะไม่ได้ค่อยทำอะไรเรื่องของเขาแต่ก่อนคุณอาจจะคอยโอบอุ้มประคับประคองในเรื่องของความรู้สึกตอนนี้คุณอาจจะมาโอบอุ้ม ประคับประคองหัวใจของตัวเองนะคะ มันมีการที่คิดถึงในยามที่คุณเคยโอบอุ้มเนี่ยคนที่ยึดมั่นในอัตตาตัวเองเนี่ยนะคะตอนนั้นน่ะเวลาที่มีคุณโอบอุ้มมันทำให้เขารู้สึกยิ่ง กับอีโก้บางอย่างมันถูกฟีดเหมือนกันนะเพราะว่าคุณหล่อเลี้ยงให้เขาแบบดูเป็นคนที่สำคัญ มากๆอีโก้เขามันถูกหล่อเลี้ยงด้วยการที่คุณคอยปกป้องประคับประคองเขา ตอนนี้คุณมาปกป้องตัวเอง ปล่อยเขารู้สึกฉันอยากได้โหมดที่เป็นคนสำคัญสำหรับเธอกลับคืนมาจ้ะ และ ในการที่ต่างคนนะคะ ไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองที่บอกหรือคุณหันมาปกป้องดูแลตัวเองไม่ได้แบบ ไปอะไรกับเขามากมาย มันมีการที่เขา แอบ มองคุณอยู่ ปกป้องคุณด้วยสายตา เฝ้ามองค่ะ <laughs> นะคะดูว่าคุณขับเคลื่อนชีวิตยังไง มีใคร เข้ามาหรือเปล่า อย่างที่บอกเนาะ เขายึดมั่นในอัตตาของตัวเองอ่ะจะเข้ามาแบบตรงๆก็กระไรอยู่ก็ต้องมาแบบมีมาดมีฟอร์มและอยากที่จะเนียนๆเข้ามานะคะ เอาจริงๆเนี่ยเขาแอบกลัวเหมือนกันนะว่า ตอนนี้คุณชีวิตคุณแบบดูแบบ ดูชิลอะดูมีความสุขนะคะคุณไปทำอะไรแบบ ตามอำเภอใจตัวเอง จนแบบว่า เริ่มปล่อยเรื่องของเขาหรือบางคนไม่ใช่เริ่มปล่อยแต่ปล่อยเขาไปแล้ว เขารู้สึกในความชิลตรงนี้ที่คุณมีกับชีวิตตัวเองอะแต่เขาไม่ชิล เพราะไม่รู้ว่าคุณจะไปเผลอ ปล่อยหัวใจตัวเองไปให้คนอื่นที่ไม่ใช่เขาหรือเปล่า เขาเหมือนอยากจะเนียนๆเข้ามาเพื่อได้รับการโอบกอดด้วยความรักจากคุณเหมือนที่เคยเป็นมานะคะ แต่ก่อนน่ะโอ้ย พยายามที่จะแบบ แสดงออกน้อยพยายามที่จะควบคุมในเรื่องของความสัมพันธ์ คืออยู่ในจุดที่เขารู้สึกปลอดภัยประมาณนี้ที่ฉันให้เธอได้ขนาดนี้แสดงออกได้ประมาณนี้นะคะ จนบางทีแบบ คุณก็รู้สึกว่า เหมือนถูกเขาควบคุมอยู่หรือหมุนไปตามเกมของเขาอะไรเงี้ยนะคะเหมือนกันคือเรื่องของเรื่องคือเขาไม่ค่อยอนุญาตให้ตัวเองได้แสดงความรู้สึก จากใจที่ปรารถนาจริงๆมันเหมือนจะมีอะไรสักอย่างที่แบบ ฉันให้กับเธอได้เท่านี้ฉันเพราะว่ามันอยู่ในจุดที่ฉันรู้สึกปลอดภัยถ้าให้มากกว่านี้หรือแสดงออกมากกว่านี้มันจะเริ่มเสียจุดยืนของตัวเองนะคะแล้วมันก็จะกลายเป็นที่แบบว่าคุณก็ต้องพยายามที่จะปรับให้เข้าหากับการที่เขา วางตัวเองในความสัมพันธ์เท่านี้แต่ว่า ในความสัมพันธ์นะคะ มันไม่ใช่แค่แบบจะต้องมีเขียนกฎกติกามารยาทว่า1 2 3 4อย่างนี้แล้วต้องอย่างนี้นะเป๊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 ะเพราะมันคืออารมณ์มนุษย์บางครั้งเราก็อยากจะแสดงออกซึ่งความรักอะไรเงี้ยบางนู่นนี่นั่นนั่นก็กลายแบบว่าเขาก็จะมองว่าคุณอะ อะไรกันมากนักหนามากมายเนี่ยเยอะไปแล้วนะล้ำเส้นไปแล้วนะแต่ก่อนซึ่งจริงๆคุณก็แค่แบบ ก็ในรูปแบบของคนรักที่ควรจะทำให้กันหรือได้รับ บางครั้งแค่คุณอาจจะเอ่ยปากนิดๆหน่อยๆเขาก็มองว่าคุณกำลังล้ำเส้นที่เขาขีดไว้ไปดีมานร้องขอเกินไปมองว่าคุณเยอะด้วยซ้ำจนคุณก็เหนื่อยเนาะ ทำไมรู้สึกแบบ มันไม่รู้สึก อยู่แล้วมันเป็นพื้นที่ที่มันสบายใจ อยู่แล้วแบบมันต้องเป็นพื้นที่ที่อบอุ่นด้วยความรักสิมันเหมือนแบบคุณจะทำอะไรก็ต้องคอยระวังไม่แบบว่าไม่ให้ไปแตะเส้นของเขาอะค่ะทีเนี้ยคุณก็แบบว่าโอเคงั้นฉันไม่พยายามอะไรฉันก็ดึงชีวิตกลับมาจัดการตัวฉันเองละกันนะคะทีเนี้ย คนบางคนที่เคยมีจุดยืนตรงเนี้ย ก็เริ่มเสียศูนย์นะคะ เพราะแบบสถานการณ์เกินการควบคุม เพราะว่าเขาคิดว่าคุณจะยังคงอยู่ณ จุดที่เขาอยากจะให้คุณอยู่ตรงนั้น แต่มันไม่ใช่ คุณเป็นมนุษย์ คุณมีหัวใจ คุณมีเลือดเนื้อ อะไรที่รู้สึกว่ามันอยู่แล้วไม่สบายใจหรือ มันไม่ใช่คุณก็แค่ถอยออกมา ทีเนี้ย การกลับกลายเป็นว่าเขาสะเทือนนะคะ เขาอยากจะให้คุณกลับมา อยู่ในชีวิตของเขาเหมือนที่เคยเป็นมา แต่ว่าคราวนี้เขาจะอนุญาตให้ตัวเองได้ทำตามเสียงของหัวใจจริงๆสักทีหนึ่ง นะคะ ตอนนี้คุณดูเหมือนเป็นอิสระมากๆเนาะ เขาเริ่มหวั่นไหวนะคะ เพราะเขาแบบ ไม่ได้เห็นคุณหรือ แต่ก่อนคุณอาจจะแบบไปไหนทำอะไรคุณก็ report เขาบอกเขาตลอดโดยที่เขาไม่ร้องขอ ตอนนี้คุณไม่ได้ทำไม่ได้บอกเขา เพราะคุณ ก็ยังไงฉันก็ไม่มาจากการชีวิตฉันอยากทำอะไรฉันก็ทำสิ ทีเนี้ย พอเขาไม่ได้รับรู้เรื่องของคุณเนี่ยนะ มันเริ่มไม่ได้อะ แต่ก่อนยังว่าคุณเยอะด้วยซ้ำนะคะ นี่ไง บางคนที่อยู่ไกลกันนะคะ และเขาไม่ได้เห็นคุณเลย ด้วยตาเนื้อ เหมือนเขาอยากจะเดินทางมาหา มาพบ มาเจอ มาใช้เวลาร่วมกันนะคะ ได้อยู่ใกล้คุณ หรือบางคน นะคะ จากที่เขาจะสนใจแต่เรื่องตัวเอง คุณขอเวลาอยากจะไปเที่ยวไปไหนมาไหนด้วย ก็ไม่เคยให้ เหมือนอยากจะชวนคุณไปพักผ่อน พาคุณไป เดินทางอย่างที่คุณ เคยหวังว่าจะได้ไปไหนมาไหนกับเขา ถ้าเกิดอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ได้เลิกกันอะไรเงี้ยเนาะนะคะ บางคนก็อยากจะเดินทางมาหา หรือ เขาอยากจะใช้เวลาแบบพักผ่อนกับคุณ บางทีตอนเนี้ย คนที่ยึดมั่นในอัตตาของตัวเองเนี่ย อาจจะแบบกำลังแบบมองหา vacation นะคะ เมื่อไหร่จะได้พักยาวๆ พักร้อน จะได้มาใช้เวลากับคุณ แต่ก่อนก่อนนอนคุณอาจจะบอกเขา Good night ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะนู่นนี่นั่นเนาะเขาก็อาจจะอ่านแล้วไม่ตอบหรือมาอ่านอีกทีก็เช้า ก็หลับแล้วเข้าใจได้โอเคไม่เป็นไร ตอนนี้คุณอาจจะไม่มีข้อความ Good night ยามราตรีแยกย้ายกันนอนจบต่างคนต่างฝันนะคะ มันก็อาจจะมีการคิดถึงเนาะเราก็อาจจะแบบว่ากลางคืนข้อความที่คุณเคยส่งในยามค่ำคืนก่อนนอน มันหายไปไหนนะคะบางทีเขาก็อาจจะเก็บ เรื่องของคุณไปคิดจนฝันถึงนะคะแล้วก็อาจจะยังมีการฝันถึงวันที่เราสองคน ได้มามีช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะคะ คราวนี้นะคะเขาจะเดินหน้าค่ะ จะขยับ เพอๆนอกเหนือจากการยึดมั่นในอัตตาตัวเองเนี่ยยังไม่ค่อยจะขยับในความสัมพันธ์ด้วยหรือเปล่าแต่ก่อน แต่คราวนี้จะขยับจะเดินหน้า โดยที่คุณไม่ต้องบอก แต่ก่อนคุณอาจจะต้องบอกว่านู่นนี่นั่นนั่นเอาให้ฉันหน่อยสิ ต่อไปจะทำเองได้คิดเองได้ โดยที่คุณไม่ต้องร้องขอไม่ต้องบอกด้วยซ้ำนะคะ เพราะ ตอนนี้คุณอาจจะแบบขับเคลื่อนชีวิตของตัวเองไปข้างหน้าอย่างเดียว จนแบบ เหมือนจะไม่สนใจเรื่องของเขาแล้วหรือเปล่านะคะ อยากจะมากอดจังอยากได้รับโอกาส ใกล้ชิดกับคุณนะคะ บางคนถ้าเลิกกัน หรือห่างกัน อยากจะได้รับโอกาสที่สองจากคุณ แต่บอกก่อนนะ การเดินเข้ามานี้จะแบบมีการรักษามาตรรักษาฟอร์มก่อนในเบื้องต้น ขอแบบมาดนิดนึงอะแบบเป็นมาดที่แบบปกป้องตัวเองให้รู้สึกปลอดภัยอย่างที่บอกชอบ control <laughs> ขอความคุ้นๆเท่ๆก่อน แล้วพอได้เจอก็อาจจะแบบปล่อยให้เสียงของหัวใจทำนำทางเนาะ I sacrifice so much เขาบอกว่าตัวตนของเขามันเป็นอย่างเงี้ยมาเนิ่นนาน ฉะนั้นการที่เขาทำอะไรสักอย่างเนี่ย เขาสละตัวเองมากๆ เขาอยากจะให้คุณนะ appreciate หรือชื่นชมนะในความพยายามของเขา ถ้าเกิดเขาสามารถปรับได้นั่นคือเขาเปลี่ยนเพื่อคุณนะคะ หรืออีกในหนึ่งเขาไม่เคยลดอัตราตัวตนหรือเสียสละเพื่อใครเลย แต่กับคุณเขาจะทำถึงแม้เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหน เนาะ I deeply regret for what I done เสียใจกับสิ่งที่เคยทำไม่น่ารักกับคุณ I never want you to walk away from my life ไม่เคยอยากให้คุณนะคะ เดินออกจากชีวิตเขาเลย I want us to start over again อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้ง Last night I dream of you เมื่อคืนฝันถึง เก็บ เรื่องของคุณไปคิดถึงจนฝันถึงเมื่อกี้บอกไปแล้ว นะคะ I know we always connect. I can feel your vibes around me even we apart. เขาบอกว่ารู้สึกว่าเราสองคนยังคงผูกพันเสมอ แม้กายจะห่างเนาะสุ่มพลังงานรวม ไม่รู้ของใคร อยากได้เป็นเรื่องของตัวเองทักมาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ